สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดระยองนะครับ พอดีมาเจอรถกระบะคันหนึ่งทรงสวยมาก เป็น Nissan BIG M นะครับ ก็ดูสภาพแล้วน่าจะเป็นสภาพเดิมๆนะ เดิมโรงงานเลย เดี๋ยวพามาดูครับ ราคาไม่แพงด้วย เขาตั้งขายไว้ที่ 25,000 เอง ผมเห็นแล้วผมอย่างชอบแล้วครับ เนี่ยครับทุกคนสภาพประมาณนี้นะ สีเดิมๆครับ เริ่มมีสนิมแล้ว สีลอกสนิมเริ่มจับ นี่ครับ ราคาขาย 25,000 อันนี้ราคาไม่ปิดบังเลยนะ เพราะว่าผมตั้งใจจะซื้อไปซ่อมใช้เองเลยครับคันนี้ ชอบทรงสวยมากเลยนะครับ จะมีบุบตรงท้ายนิดหน่อย เดี๋ยวดูสภาพรอบๆก่อน เนี่ย บุบตรงท้ายนิดนึง อาจจะไปถอยโดนอะไรมา แล้วก็สนิมก็เริ่มมีแล้วครับเนี่ย สนิมข้างล่าง ตรงเชสซีเห็นไหมครับ เริ่มมีสนิมเกาะ แต่ว่ามันยังไม่ได้หนักมาก ก็สภาพประมาณนี้ครับ เห็นไหมสนิมข้างใน เริ่มมีบ้างสนิมเกาะถังน้ำมัน นี่ครับพื้นกระบะ เดี๋ยวมาดูพื้นกระบะ โห เหมือนรถไม่เคยขนอะไรหนักๆเลยนะครับ เนี่ยนะ พื้นกระบะแบบโคตรสวย เนี่ย แต่ว่าจะเป็นพื้นกระบะที่สวยแต่ผุ <laughs> เนี่ยครับ มันผุนะ อันนี้เปิดดูห้องเครื่องครับ เนี่ยนะ คานหน้าเดิมๆเลย เนี่ย ใสกิ๊ก แล้วก็มีแถมแมวให้ด้วยครับ ตัวนี้ก็เอากลับบ้านด้วย <laughs> ดุด้วยนะ นี่อีกตัวหนึ่งข้างล่าง ดุไม่เล่า <laughs> หนูเอ้ย มีเจ้าของไหมเนี่ย
เอาไปได้เลยนะ ห้องแม่ตอนนี้แหละ
ถ้าไม่มีเจ้าของเนี่ยเดี๋ยวรับเลี้ยงเลย
เออเพราะมันแมวไม่รู้ของใครเขา
ที่บ้านชอบแมวด้วย
เนี่ยลายเสือด้วยเนี่ยตอนนี้ลายเสือด้วย
4 ตัวละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรถกันก่อน ไฟหน้า ไฟนงไฟหน้า กันชน โอ้โห เดิมสนิท เดิมจ๋าเลย อย่าบอกนะเดิมถึงข้างๆยางอ่ะ <laughs> ดูสภาพยาง <laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางใหม่ครับ เปลี่ยนยางใหม่ นี่ครับ เชสซีนะ ดูเชสซีมันเริ่มมีสนิมแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ลึกมาก ยังไม่ถึงกับหนักมาก เดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนพวกลูกมงลูกหมาก อันนี้ power ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะ เราไม่ใช่สายช่างซะด้วย power แปลงหรือเปล่า ไหนกระปุก power อยู่ไหน เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยไปดูกันทีหลังครับ เดี๋ยวตอนนี้มาดูแบบคร่าวๆก่อน เนี่ยนะ ฝากระโปรง ฉนวนกันความร้อน โหย ยุ่ยเลย อันนี้ของเดิมครับ ของเดิมติดโรงงาน ของเดิมติดรถมา นี่ เรายังไม่แกะครับ เอาไว้ก่อน เสียงเครื่องยนต์คำรามนะ ฮันนี่ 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 <laughs> เดี๋ยวเอากลับสกลด้วยครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อน เครื่องแห้งๆนะ เครื่องแห้งมากเลย น้ำมันเครื่องก็น่าจะแห้งด้วย <laughs> แห้งจัด แห้งของแท้ ครับ อันนี้ คอมแอร์ครบนะ ครบอยู่ครับ เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปเช็ค ผมว่าน่าจะโอเคแหละ คันนี้เดิมสวย ดูข้างๆ อ๋อ ตรงนี้มีบุบนิดหน่อย ไม่เป็นไร เราตีคืนได้ แต่ว่าบุบตรงเหลี่ยมตรงสันพอดีครับ น่าจะตีคืนยากอยู่ กันชนแบบ กันชนเหล็ก อันนี้ข้างหน้าเนี่ยไม่มีรอยบุบแล้วครับ มีแค่ตรงนี้ ตรงเหล็กเนี่ย ฝั่งทางนี้ยางหมดสภาพเหมือนกัน ล้อขอบเท่าไหร่เนี่ย ล้อขอบ อ้าว อ๋อ ล้อขอบ 14 ครับ ยาง 195 R14 เริ่มมีสนิมบ้าง แต่ก็ยังไม่ลงลึกครับ มันจอดอยู่ในร่มนะครับเนี่ย ผมว่าราคานี้โคตรคุ้มเลยนะ เดี๋ยวเอาไปเก็บงานอีกนิดหน่อย ฝั่งทางนี้เปิดไม่ได้ โอ้ ตรงนี้มีผุครับ ตรงนี้มีผุ ล้อหลังยางแบน อันนี้ก็ผุอีกนิดนึง ตรงด้านหลังมีรอยเฉี่ยวมา ตรงนี้ผุ ไฟท้ายแตก กันชนหลังยับ นะครับ อันนี้ฝาท้าย ก็เริ่มผุแล้ว แต่ว่าพื้นกระบะสวยนะ พื้นกระบะสวยมาก เหมือนรถไม่เคยขนอะไรหนักๆเลย เนี่ยครับ จะผุหนักก็ตรงนี้แหละครับ ตรงพื้นกระบะตรงนี้ ผุหนักมาก กระจกหลังเปิดอันนี้ได้นะเนี่ย เลื่อนได้ ครับหลังคาเดี๋ยวดูภายในกันหน่อยเปิดได้ตรงนี้ นี่ ภายใน สวยปิ๊ง <laughs> นะครับภายในนะ เนี่ย คอนโซล ประมาณนี้ครับภายใน เบาะหนังขาดหลุดลุ่ย ฟองน้ำแทบไม่เหลือ ตรงนี้มีรอยชนมาครับ น่าจะเลี้ยวไม่พ้นไปปีนอะไรมาสักอย่างนะเนี่ยครับตรงนี้ หนักอยู่แค่ตรงนี้แหละครับตรง body เนี่ย แต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ก็ยังถือว่าโอเคนะใช้คำว่าถือว่าโอเคครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยโอ้ยสีเดิมโรงงานครับมันสวยอย่างนี้นี่เอง อันนี้มีเครื่องเสียงมาให้ น่าจะไม่ใช่ของเดิมโรงงานนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเกิดไม่ทันครับบอกตรงๆ <laughs> นี่ครับหลังคา โอเคครับประมาณนี้ คันนี้ต่อรองราคากับเจ้าของรถแล้วครับโทรคุยกันนะยังไม่เจอหน้า โทรคุยกับเขา เขาตั้งขาย 25,000 ผมขอต่อราคา 20,000 เพราะว่าน่าจะได้ไปเก็บงานอีกเยอะ แต่เจ้าของต่อรองกลับมาครับขอ 22,000 คนละครึ่งทาง โอเคถือว่าคุ้มแล้วครับราคา 22,000 บาท กับรถสภาพนี้เดี๋ยวไปเก็บงานอีกน่าจะหลายหมื่นครับ <laughs> กำเงินไว้เลยสัก 50,000 ครับสำหรับรถคันนี้นะ เครื่องยนต์2แรงแมว โอ้ยหนูเอ้ยอันแน่ <laughs> เดี๋ยววันไหนพร้อมผมค่อยมาลากน่าจะหาอู่ซ่อมใกล้ๆครับตอนนี้อยู่ที่ระยองนะสภาพแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะไม่มีแบตครับยังไม่ได้เช็คเลย เครื่องแห้งนี่คือน้ำมันเครื่องน่าจะแห้งแล้วครับเนี่ย ไม่เหลือเลยครับผมว่าน่าจะแห้งแล้ว น่าจะได้รื้อเปลี่ยนซีลใหม่ซะด้วยผมว่านะ วันนี้ผมนัดมาจบรถนะครับขอเจ้าของรถเขา ลองสตาร์ทเครื่องดูหน่อย ไม่ได้พกแบตมาด้วยครับก็เลยเอาแบตตัวเองนี่แหละ ออกจากรถไปลองสตาร์ทดู เลขเครื่องเลขแชสซีตรงแล้วครับ อันนี้ขั้วลบอันนี้ขั้วบวก
นะอันอื่นอ่ะ
อันนี้บวกใช่ไหม อันนี้บวก เดี๋ยวสลับก่อน
อันนี้ก็จะหลับ
เลขเครื่องเลขแชสซีตรงนะครับคันนี้ เหลือแค่มาเช็คเครื่องว่ามันหมุนไหม ขอแค่หมุนครับไม่ต้องติดหรอกขอแค่เครื่องหมุนพอ
มันบวกอ่ะ
ถึงไหมครับ โอเค ได้เอียงนะครับ
ลองสตาร์ท
เดี๋ยวลองสตาร์ทดู เนี่ยครับราคา 25,000
นะลองดูนะลองดูนะ
เกียร์ว่าง
ครับครับครับ
ไฟเข้าไหมครับ
เข้า
ไฟเข้า โอเคเครื่องหมุน โอเคครับพอละแค่นี้พอ
เนี่ย
<laughs> พอใจแล้วครับ
จะดูว่ามันแนะนำนะทำงานบ้างนะ
ครับใช่ใช่ ที่เหลือเดี๋ยวไปไล่เอาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับคันนี้ปิดจบกันเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวไปเช็คครับน่าจะต้องซ่อมอีกเยอะอยู่ กว่าเครื่องจะมาสตาร์ทติดวิ่งได้นะแต่ถือว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรมากแต่ว่าที่เห็นเนี่ยคือว่าน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับเนี่ยนะ น้ำมันเครื่องมันเยิ้ม เครื่องในเครื่องเนี่ยน่าจะไม่มีน้ำมันเครื่องเหลืออยู่อาจจะเหลือน้อยเพราะว่ามันไหลลงข้างล่างหมดแล้ว แล้วก็ไปไล่เก็บพวกสนิมปะผุนิดหน่อย ก็คันนี้คิดว่า มันเดิมนะเดิมจ๋าเลยชอบผมก็เลยซื้อไว้ ทั้งที่เราก็ยังไม่รู้สภาพรถเพิ่งจะมาเช็คอย่างที่ทุกคนเห็นแหละ ไม่รู้สภาพเครื่องแต่ว่าสภาพบอดี้เนี่ยเราเห็นแล้ว เนี่ยสนิมก็เป็นสนิมแบบเดิมๆอะครับ <laughs> สีมันลอกมันก็เลยเป็นสนิมนิดหน่อย โอเคครับก็ เดี๋ยวเรามารอติดตาม EP ต่อไป <laughs> วันนี้ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไปซื้อทุเรียนมาขายแล้ว ก็หมดหน้าทุเรียนเราค่อยมาทำรถคันนี้กัน วันนี้ก็มาถ่ายเป็นสตอรี่ไว้ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ